ต่อไปนี้ในรายการ Food Diary by CP ของเราจะมีช่วงพาทัวร์ครัวพี่แนม ที่เป็นเชฟมือดี จะมาทำอาหารและก็บอกเคล็ดลับดีๆ ให้คุณผู้ชมทำตามได้ที่บ้านครับ งั้นตอนนี้เราไปพบกับพี่แนมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องทำอาหารนะคะก็เป็นคนที่สนใจแล้วก็ชอบในเรื่องของอาหารมาตั้งแต่เด็กๆไม่ว่าจะเป็นทั้งทานทั้งทำเนี่ยเพราะตั้งแต่สมัยเด็กก็จะเล่นขายของหรือเล่นทำอาหารมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วแต่พอมาเป็นจริงเป็นจังเนี่ยก็คือตอนที่โตขึ้นมาแล้วก็คิดว่าไปเรียนรู้ให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยดีกว่าก็เลยตัดสินใจไปเรียนที่โรงเรียนของ วิทยาลัยในวังหญิงค่ะไปเรียนอาหารไทยขนมไทยนะคะก็จนจบมาแล้วก็มีไปเรียนเพิ่มเติมทางด้านขนม หวานขนมปังฝรั่งเศสอีกที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะประสบการณ์ในการทำงานด้านอาหารนะคะก็หลังจากที่จบมาก็มาทำเองก่อนที่บ้านทำเป็น catering เล็กๆก็คือรับสั่งทำ หลังจากนั้นมาก็มีไปทำเป็นการสาธิตทำอาหารเหมือนกันเป็นคลิปวิดีโอนะคะเป็นสอนทำอาหารตั้งแต่ ตำเครื่องแกงจนถึง สำเร็จรูปจะแต่งจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ทำงานอยู่ที่โรงแรมดรีมนะคะอยู่ในส่วนของครัวร้อนยุโรปครัวยุโรปนะคะแล้วก็อีก ตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็น F&B Coordinator ค่ะที่ได้มาร่วมงานกับ Food Diary by CP นะคะก็รู้สึกมีความยินดีแล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ชวนมาร่วมงานด้วยนะคะก็ในช่วงของพาทัวร์ครัวพี่แนมเนี่ยนะคะก็จะพบเมนูที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเมนูไทยหรือเมนูฝรั่งหรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นเมนูใหม่ๆที่เรานำมาลองคิดลองทำกันดูนะคะหรือจริงๆอาจจะเป็นเมนูไทยโบราณเก่าๆที่เรามีตำรับอยู่แล้วแล้วก็เอามานำเสนอกันดูยังไงก็ลองติดตามดูนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะนำเลือกเมนูผัดหมี่ซั่วนะคะโดยจะใช้ไส้กรอกโบโลน่าเนี่ยมาใช้เป็นตัวเครื่องในการผัดนะคะที่เลือกเมนูนี้มาเพราะว่าเห็นว่าเป็นเมนูง่ายๆนะคะแล้วก็ผู้ชมทางบ้านก็สามารถอาจจะผัดไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะในช่วงเวลาเที่ยงๆอย่างนี้ ค่ะนายก็เตรียมส่วนผสมของเมนูหมี่ซั่วผัดไส้กรอกเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปดูวิธีการทำกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มทำผัดหมี่ซั่วของเรากันเลยนะคะก็ใส่น้ำมันวันนี้เราใช้เป็นน้ำมันงาเพื่อเพิ่มความหอมนะคะหลังจากนั้นเอากระเทียมสับค่ะลงไปเลย นี่นะคะผัดจนพอเหลืองสักนิดนึงนะคะเอาหอม ใหญ่ใส่ค่ะแล้วก็ผัดจนหอมนิ่มๆนิดนึงนะคะให้สังเกตดูนะคะหอมก็จะเริ่ม เหมือนนิ่มขึ้นนะคะเราก็จะเอาแครอทใส่ลงไปนะคะ ค่ะนี่สังเกตดูนะคะทุกอย่างมันจะดูนุ่มขึ้นแล้วนะคะทั้งแครอททั้งหอมนะคะเราก็จะใส่ตัวถั่วลันเตาที่เราซอยเนี่ยลงไปผัดเพิ่มนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ใส่ตัวเนื้อสัตว์ของเราแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรเลยใส่แค่นี้ก็ได้แต่ว่าวันนี้เราเพิ่ม เนื้อสัตว์ก็คือตัวไส้กรอกเนี่ยนะคะ ค่ะนี่เราผัดเครื่องนะคะสังเกตดูสีสันนะคะส้มเขียวชมพูขาวนะคะตอนนี้เรา ก็จะปรุงรสชาติแล้วนะคะใส่ตัวซีอิ๊วขาวนะคะใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะรสชาติก็ จริงๆก็แล้วแต่ชอบนะคะแต่เราทำกลางๆไว้ก่อนให้มีรสเค็ม รสหวานนิดๆ แต่ว่าสำหรับ คุณผู้ชมคนไหนชอบรสอะไรเนี่ยจริงๆตอนผัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปปรุงรสตามชอบได้นะคะอาจจะใส่พริกเพิ่มถ้าชอบเผ็ดหรือว่าเปรี้ยวหน่อยก็เติมน้ำส้มสายชูอะไรอย่างเงี้ยตามใจชอบได้ค่ะสุดท้ายนะคะเราดูว่าแห้งๆไปเราให้มีน้ำ นิดหน่อยแล้วก็เพิ่มรสชาตินะคะด้วยนี่ค่ะสมาร์ทซุปนะคะน้ำซุปไก่ใสนะคะของ CP ก็ง่ายๆนะคะพอเราฉีกแล้วก็ใช้ได้เลยให้พอมีน้ำคลุกคลิกนะคะเราไม่ได้ใส่เพราะเราผัดแห้งนะคะวันนี้ จบท้ายนะคะก็ เป็นตัวเส้นของเราค่ะเส้นหมี่ซั่ววันนี้เราเลือกใช้เส้นสีขาวนะคะแล้วก็ตัวเส้นเราก็ต้มน้ำจนนิ่มเรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูของเราวันนี้ผัดหมี่ซั่วนะคะเป็นเมนูง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถลองเอาไปทำดูได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ในช่วงของพาทัวร์ครัวพี่แนมนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
หมดเวลาซะแล้วครับคุณผู้ชมครับ และในสัปดาห์หน้าน้องโบวี่ก็ยังคงอยู่ทั้งเที่ยวทั้งกินกับเรานะครับ ที่มีทั้งขึ้นรถขึ้นเครื่องบิน ลงเรือ รับรองว่าสนุกอร่อยแน่นอนครับ และสำหรับวันนี้รายการ Food Diary by CP ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
Congratulations to me, yeah. Who's the hostess with the mostest? Right. I'm gonna be the focus. Own it.